Practice while you can. You'll be entering the field in a bit.
วู้ฮู้ โอ๊ย เอ้าตกมาไงเนี่ย ไปครับ Call of Duty
Enemy soldier nearby.
ปรับสุด เงี้ย หัวแตกไหมนี่หัวแตกไหมนี่ โอ้ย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 เดี๋ยว
Enemy soldier nearby.
โอ้โหโอ้โหอุ้ยโดนปืนอะไรยิงวะเนี่ย โห sniper สีเขียวเฮ้ยสีม่วงอย่างจ้าบ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับ Option Graphic นะครับคือปรับหนักขวาเลยนะครับเห็นไหมครับ
Training's over. Time to see what you've learned.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ การปรับตั้งค่านะ โอ้เสียงดังจัดจัด นี่ครับปรับ High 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 นะครับสเปคนี่คือปรับ Quality ปรับสุดได้เลยนะครับและนี่ผมเปิด Ray Tracing เลยนะครับแต่ ว่าปิด ดี แอล เอส เอส ไปนะครับถ้าเปิดก็นั่นแหละครับช่วยให้เฟรมพุ่งแต่ภาพอาจจะเบลอหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้สบายครับผมอ๋อแล้วก็ที่ผมโผล่มารีวิวเกม Call of Duty WARZONE เพราะว่า พับจี มันรออัปเดตนะครับแล้วก็อีกนานเลยกลัวจะส่งเครื่องให้ลูกค้าไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวข้ามมาเป็น WARZONE เลยแล้วกันส่วน พับจี ครับผมแน่นอนเนี่ยก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับเล่นลื่นด้วยนะครับ frame rate น่าจะแตะเป็นร้อยอ่ะนะครับ เอ๊ะแล้วเพื่อนผมลงไหนกันวะ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ อ่านว่าอะไร ฟิลฟิลเลตเหรอ นี่มันเป็นสวนผักผักบุ้งวะเนี่ย เหมือนด่านด่านประเทศไทยเลยอะใน พับจี นะที่มันแบบเป็นพวก สีส้มๆแบบเนี้ยนะครับ มีเพื่อนกูลงมาบ้างไหมเนี่ย โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเพ ลมพัดลมเพไปตามกระแส นะครับ ร้อยเฟรม การ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ก็ทำงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องกินไปประมาณสิบสี่กิกครับ เล่นได้สบาย เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง โอ้ frame rate หลักร้อยเลยนะครับ เล่นลื่นมากแล้วก็ภาพค่อนข้างสวย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเพิ่มเสียงหน่อย ไม่ได้ยินเสียงเฮ้ย เดี๋ยวเราอยู่ให้นานๆหน่อยแล้วกัน
You're losing ground. Move it.
เราจะโซโล่เดียว ไปไหนวะ วิ่งไปไหนแล้ว ขับรถไถได้ไหมนี่ นะครับเมื่อกี้เห็น เห็นสามพนอ วิ่งอยู่แถวเนี้ย ไปไหนแล้วฮึ มองก่อน
Moving. Moving.
ไม่เจอเพื่อนเลย นะครับเล่นลื่นไหลนะแทบจะไม่กระตุกไม่ค้างเลยนะครับ มันน่าจะอยู่แถวนี้สักคนสองคนนะนะ เอ้า เอ้าไม่อยู่แฮะไปไหนแล้วไปครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเกม Call of Duty Warzone นะครับเล่นได้สบายครับถ้าบวกกัน frame rate อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับเป็นปกติเนาะ เฮ้ยเพื่อนคนจีนป่ะเนี่ยชื่อภาษาจีนเลย ถือว่ามองยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับกับเกม Call of Duty Warzone ปึ๊บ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  อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อเกม Battlefield กันครับผม